หลังจากที่ผมได้เลื่อนเฟซผ่านๆไปนะ ผมก็เจอ rank tier ของดอยเซอร์ แล้วอินดิ้งมันอยู่ rank S เว้ย ผมก็เลยสงสัยว่าเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ อ่ะ เกมนี้ผมก็เลยมาเล่น เกมนี้ผม ค่อนข้างจะดับมาดีนะ เพราะว่าอีกทีมไม่มี assassin โหดๆนะ เกมนี้ผมก็เล่นลุงนะครับ ไอเทมที่ผมออกผมก็ก๊อปตาม top สองเลย นี่มีดูดเลือดด้วย โคตรดี แต่ว่าผมเปลี่ยนชิ้นสุดท้ายเป็น สมุนนะ เพราะว่าผมต้องการเลือดด้วยเอาไว้ยืนนานๆอย่างเนี้ย เริ่มมาผมก็ เคเว็บก่อน ทีมผมมีมาลอดนะ มาลอดอ้อย ทอน แล้วก็ แพนด้า อีกทีมก็จะเป็นอารามแรด ฟอเรน แวน แล้วก็ ป่าก็จะเป็น เวเลสนะครับ เริ่มเกมมาก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ แต่ทำไมรู้สึกว่าแรดมันดุจัง ใช่ นี่คือโหมด ซี โอ วี นะครับ โอ้ ดูเลือดผมสิ เช็คก่อน โอ้ผมโดน เออ เจ็บมาก พอพลังแฝงโล่มานะครับ มันสามารถรับ damage ได้ระยะเวลาหนึ่งโคตรดี โดนแรดคุมแล้วอันนี้ผมว่าเคลียร์ปกติไม่มีอะไร ว่าแต่อ้อย skin นี้สวยนะ ใช่ จากนั้นผมก็มาช่วยตีแดง แล้วก็ไปช่วยตีตัวเล็กต่อ ไม่มีอะไร ผมก็ไปเติมฟอร์เรน แล้วก็เพื่อนมา เวเลสมันโผล่มาจากไหนเนี่ย ตีไป ตีไป ผมจะตัวแล้ว flicker ออก โอเค แล้วก็ผมก็เป่าไฟ โอ้ ไม่ทัน เพื่อนได้ first blood นะ ก็ถือว่าดีนะช็อตนี้ แต่วันนี้เพื่อนไล่แรด แล้วก็ไปฟาร์มต่อ ดูเลือดเนี่ย คนกลับนะ คนกลับ แล้วก็ผมก็ไปเล่นต่อไง เลือดแค่นี้ก็ห้าวไง ไม่ควรทำตามนะครับ อ่าแล้วก็ตีไป เกมนี้ทีมผมเลือกที่จะมามังกรนะ อ่า ไฟ ดูดิ ผมได้คิว สวย ผมกลัวเวเลสเวนอมนะ ผมก็เลยแบบยืนห่างๆ ถ้าเวเลส ulti แล้วมันจะเล่นไม่ได้ ulti แล้วโอเคเล่นได้ เอาเวเลสได้ แต่ว่าเราได้สองมาสองคิวนะ ก็ถือว่าโอเคแหละ ช็อตนี้เราก็มาแย่ง buff เออแย่งไม่ได้ อินดิสเป็นตัวที่เปลือง mana มากเลยนะ คุณดูดิ แล้วก็ผม ulti เคลียร์ creep เลยว่าผมจะกลับแล้วนะ อื เห็นปูแล้วก็ไม่อยากกลับฟาร์มต่อแล้วกัน คุณดูดิ mana หมดอีกแล้วอ่ะใช้ mana โคตรเยอะอะใช่ ผมกด recover มานะ โอ้โหต้องกลับจริงๆ mana ไม่พออ่ะ โอ้บนโดน ตายสองเลยเหรอ แลกมาหนึ่งอืม เออเอาไงดี เดี๋ยวผมไปเคลียร์บนนะ เพราะว่า ให้ ป่ามาเคลียร์กลางแล้วกัน เงินผมก็เยอะอยู่เกมนี้
เลนกลางฝากดูแลป้อมด้วย
ผมก็เคลียร์ไปเลย ไม่ต้องรอแล้วเคลง carry เดี๋ยวผมต้องไปรับกลางอีก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อื ม
กำลังไป
ไม่ตายนะ เช็คก่อน ดู carry เดินดิ <laughs> เดินห้าวมากผมต้องเดินอ้อมอ่ะ ดีนะไม่มีตัว ตอดก่อน ข้อดีของเกมนี้ก็คืออีกทีมเป็นไม่ใช่ assassin หนาๆนะ ถ้าเป็นตัวยืนเนี่ย อินนิดค่อนข้างจะโกงนะ เพราะมันคาได้เรื่อยๆไง แต่ข้อเสียคือ mana มันน้อยอ่ะ ดูผมเล่นดิ เดี๋ยวผมวิ่งก่อน วิ่งไปรับบนก่อน เพื่อนตุยนะ ช่างมัน ผมไปรับบนก่อน เรียบร้อย เพื่อไปเก็บสอง โคตรโหดอ้อยคนนี้ แล้วผมก็มาแย่งฟ้าไง แล้วอ้อยให้ไหม แล้วอ้อยก็ไม่ให้ไง ไม่เป็นไร มาเคลียร์ก่อนแล้วค่อยไปเติมมานาต่อ ผมได้แล้วนะอาโกนี่ แล้วก็ผมก็ไปเติม offlane หมีโดน แล้วหมีตายได้ไงวะ แล้วผมก็ใส่ skill มั่วๆ <laughs> มันชิ่งนะ มันชิ่งไปตาย น่าสงสารฟอร์เรนนะ แล้วกลับเลน เดินตรงไม่ได้ต้องเดินอ้อมมา patch เนี้ย ดูดิอันตรายขนาดไหนเนี่ย ดูผมเดินอ้อม นั่นไงแรดดักอยู่ เออ ถ้าผมไม่อ้อมนะผมอาจจะตุยก็ได้ ไม่เป็นไร ผม ulti เคลียร์ไปเลย เพราะว่าเราต้องไปรีบไปเติมเลนอื่น ไม่รู้ทำไมเลนอื่นเราสู้ไม่ไหวนะ ผมวิ่งมาแล้ว ลุงวิ่งมาแล้ว เฮ้ยลูกๆ ลุงวิ่งมาแล้วนะ ใจเย็นๆ ไม่ทันนะ ทำไมไม่ใช่สีฟ้าเคลียร์ไปเลย ฟ้าม่วงๆอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เกมนี้ก็มาเคลียร์ปกติ เกมนี้ผมค่อนข้างจะรวยนะ เล่น mage แล้วรวยอะ เนี่ยผมก็ ulti โซนไปเลย ขอสักแจ๊สองแจ๊ป้อมก็ยังดี สวย เดี๋ยวเราไปเติมอ้อยก่อน อ้อยขอกำลังเสริมนะ แล้วผมก็วิ่งแบบหน่อมแนมหน่อมแนมไง นี่แน่เอาฟอร์เรนไปก่อนหนึ่งศพ มาเคลียร์ก่อน เดี๋ยวป้อมแตก สวย เฮ้ยแรดมาเต็มโอ้แล้วผมทำอะไรเนี่ยมั่วไปแล้วก็ผม flicker หลบ skill เรียบร้อย แล้วผมก็ตีไปเรื่อยๆไม่มีทางหนีแล้วสวยโคตรโหดอะ อะไรเนี่ยไม่ตายได้ไงเนี่ย เป็นไง flicker สวยปะ ตามจริงตอนผมใช้เนี่ยผมใส่ไปมั่วๆเลยนะ กะว่าจะแบบเปลี่ยนตำแหน่งอะให้อีกทีมแบบ มึนอะไรเงี้ย แต่ว่าเกมนี้ค่อนข้างจะดี ข้อดีของเกมนี้ก็คือป่าเราเล่นดีนะทำให้ทุกอย่างมันง่ายเลย แล้วมันก็ไปบนไงไปเคลียร์ไงไปคนเดียวไงไม่แบ่งด้วย ก็ค่อยคิวค่อยๆเคลียร์แล้วผมก็จ่าย skill หมดเลยโคตรเปลืองดูดิ เฮ้ยแต่กูเดานิดเดียวเองนะ ulti ผมอะ เพิ่งสังเกต
จงเปิดใจ
มันจะมี mage กี่ตัวที่ค้ำ fight ได้อะคุณดูผมเล่นดิ ดูใน minimap นะ อยู่หน้าสุด หรือจะเอาแวน แวนหรือจะเอา อ่าแวนเสีย flick เลยนะช็อตนี้ถือว่าคุ้มแหละ เกมนี้ผมมีคาถาดูดเลือดนะ ก็คือจะได้เลือดแล้วก็ได้เพิ่มดูดเลือดด้วย ก็จะยืนนานๆไปอีก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ผมก็จะมาเวท buff แต่ว่าอีกทีมมาเยอะ มาเยอะเกินไป อ้อยเราเข้าลึก โอเคผมไปซ้อนแล้วอ้อยไม่ตาย ถ้าคุณถึงตำแหน่งไหนที่ผมว่าเก่งแล้วดีนี่ผมให้ป่านะ เวลาป่าเล่นเก่งเอา object เลยเนี่ยมันเล่นง่ายอ่ะเงินมันไม่ตามเยอะ ไฟผมก็ต่อยไปก่อน คล้ายไปก่อน แล้วค่อยๆคล้ายไง แล้วผมก็จัด skill และตายเอาไม่ใช่แรดอารามตาย แล้วจัด skill ไปเรื่อยๆโอ้โดนแรดเตะ งับ ก็มาสิครับคนเดียวอยู่ทั้ง fight อะ แต่ว่าอ้อยได้ kill หมดนะ อ้อยเก็บหมด ฮือฟอร์เรน นี่ไงเล่นกับฟอร์เรนสักหน่อยฟอร์เรนนี่ค่อนข้างจะโกงนะในความคิดผมอะ ยิงพวก นี่ไงคุณดูตามตัวดิผมต้อง flick ออกอะ โอเคค่อยๆจ้อแจ๊ะมันใหม่ มันก็หมดแล้วแหละ อ้อยเข้ารับฟอร์เรนไม่กล้าเล่นแล้วแหละมันหมดละ แต่ว่าเราเสีย flick เลยนะคุ้มไหมอะ ได้ป้อมกับ flick ก็น่าจะคุ้มแหละ ต่อไปเราปันตี Dark Slayer จ่าย skill ไปเลย cooldown สิบแปดวิ มันมาแล้ววิ่งไปก่อนแล้ว แล้วผมก็ลัดได้ไงแล้วเพื่อนก็โดนจับ โดนลุมแน่เลย โอเคอ้อยออกมาได้ แล้วผมจะช่วยยังไงวะเนี่ย เออ ผมไปดักแรดก่อน นี่เอา skill ไปกิน บึ้ม เอา skill ไปกิน อ้อยไปล้วงฟอร์เรนแล้ว mana ผมหมด โอเคได้ mana มาละ อ้าวได้ regen ไปแล้ว แล้วอ้อยก็ตาย ช็อตนี้ผมน่าจะปล่อยก๊อตล่างเลยนะ ผมลืมอะ ไม่ใช่ปล่อยก๊อตปล่อย dark ถ้าผมปล่อย dark ล่างนะ ป้อมเจ็ดป้อมนี้จะไม่เสีย เพราะว่า wave ออก wave มาไม่ถึง เนี่ยผมปล่อยช้าไปอะป้อมแตกเลย น่าเสียดาย ไม่เป็นไร เราก็มาตี มังกรต่อ ตีไปเลย Fireball คุณดู mana ผมสิ มันหมดแล้วอะมันคือไม่มี mana เล่นอะตัวเนี้ยเปลือง mana มาก แต่ละ skill ก็ cooldown ไว้ด้วย ต้อง auto attack อะ โอเค กลับก็ได้ ไม่ไหวแล้ว mana ไม่มี แต่ผมเงินสองนะ เงินไล่ๆกับอ้อยเลย โคตรรวย ปกติเล่นกลางนี่เงินไม่สี่ก็ห้าละ แล้วเกมนี้หมีโดนไง แล้วเราก็วิ่งติดกำแพงไง
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอเคกำลังไป แต่วันนี้ต้องบึ้ม บึ้มคลิปไปก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน เคลียร์คลิปโคตรไวอ่ะ อีกนิด ลุง ลุงไฟ แล้วผมก็ไล่เช็คพุ่มก่อน ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ไฟบอล อีกทีมอยู่ แอล ล่างนะ ผมก็ skill ยัดไปเลย โซนไปก่อน โอ้โห ครึ่งหลอด อืม เพื่อนโดนจับ ผมโซนก่อนอย่าให้เข้ามา แล้วผมก็โซนไม่ได้ damage ยังไม่แรง ค่อยๆ poke ไม่ ผมโดน โอ้โห แล้วช็อตนี้ใส่ skill มั่วๆเออเกือบโดน ulti แล้วเราก็ใส่ skill เรียบร้อย เจอ skill มั่วๆเข้าไป <laughs> ดูดิเล่นง่ายมากเลยนะ เพราะว่ามันไม่เจอ assassin ที่ทำให้เราตายเร็วๆอ่ะ เออ นั่นแหละ แล้วก็คล้ายไปเรื่อยๆอ่ะ โคตรดีเกมนี้ดับมาดีนะ แต่ว่าที่ผมว่ามันดีคืออ้อยเราอะทำเกมดี พอป่าทำเกมดีปุ๊บก็เล่นง่ายเลยทีนี้ ไม่ว่าตำแหน่งไหนก็เล่นง่าย แต่ว่าอีกที carry เราเป็นทอนไง แล้วทอนมันแบบ เออ นั่นแหละ ก็อย่างว่าแหละ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เออ ผมโดนฟลเรนล้ำ ไปแล้วจู้ แล้วก็ไขมันไง ค่อยๆตอดมันเรื่อยๆ ถ้าคุณดูว่าผม สไตล์การเล่นผมแบบนี้ ผมก็น่าจะอยู่แรงไหน ผมก็จ่าย skill ไปก่อน อื้ออารัม บึ้มไป อารัมไม่เข้านะ เพราะว่าผมไม่มีเจาะเกราะนะเกมนี้ เน้น True Damage เอา อึบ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 เอ้ยเช็คก่อน แล้วก็เช็ค ulti เลย โซน เออเอ้ย เวเลสเวนอม ไม่โดน เคลียร์ก่อนแล้วกัน เคลียร์ wave เราจะได้เล่นง่ายๆนะ เกมนี้เรามี Vanguard ด้วย wave ไม่ต้องสนใจมาก fight อย่างเดียว
จงเปิดใจ
แล้วก็เช็คพุ่ม แล้วก็แล้วก็เช็คพุ่ม เพิ่มไป fight นะ เดี๋ยวผมเคลียร์ wave นี้ก่อน เผื่อได้ป้อมฟรี <laughs> เนี่ย
Dark Slayer
โอ้มาเต็มเลย โอ้โห นี่เวนอมมั่วๆ เอาไป เอาไฟไปกิน แอล สาม มันอยู่ตรงนี้สามตัว
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
เคล็ดลับความสำเร็จ
โอ้ เพื่อนเข้าไปตายเฉยเลย เพิ่งสังเกตเห็น อืม เช็คพุ่ม เช็คพุ่ม อืม ไม่มี งานไปเลย ว่าไงหมี ดูดิ mage ค้ำไฟอะ mage อยู่หน้าสุดอะ มันจะมีสักกี่ตัวที่ทำได้แบบนี้ แล้วมันก็จะมีสักกี่เกมที่ทำได้แบบนี้
จง
ลุงนี่เป็นหนึ่งคน ลุงนี่เป็นหนึ่งตัวที่ทำได้นะ ยืนหน้าสุดเนี่ย แล้วผมก็จะโดนจับ แต่ว่าผมคล้ายก่อน คล้ายสไตล์ mage จัด skill แล้วหนี โอ้ เพื่อนทำอะไรเนี่ย เนี่ยทอนมันไม่เก่งนะ ในความคิดผมนะ รอเคลียร์ ถ้าคุณดูดูใน minimap คุณจะเห็นว่าผมอยู่หน้าสุดตลอดเลย โอ้ ไปลัดฟ้าเขามาได้นะ ถือว่าดี ค่อยๆ poke ไป แต่ว่า mana มันน้อยจริงๆนะ อินนี่ คุณดู mana ผมดิ จะหมดอีกแล้วอะ ไม่เป็นไร ได้ mana มันนิดนึง ควร buff อีกนิดนะครับ แต่ว่าถ้ามันใช้ mana ถ้า mana มันรีเร็วเกินไปใช่ปะมันก็จะใช้ skill บ่อย แล้วทีนี้มันก็จะโกงไปอีกแบบหนึ่งนะ ผมว่ามัน balance แล้วแหละ น่าจะมี rune เพิ่ม mana มันนะ แบบเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้ สิบ rune เท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง rune เท่ากับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย น่าจะดีนะ เอาไว้สำหรับตัวที่ต้องการ mana อย่างดีแหละนะ ฝากถึง จี เอ็ม ด้วยนะครับ rune เพิ่ม mana น่าจะมี เออ แล้วผมโดน ผมค้าง โอ้โห รอดตุยไป คุณดูใน minimap สิ มันจะมี mage กี่ตัวที่อยู่นี้ได้ละ คือผมค้ำได้เลยอะ ค้ำด้วย damage อะ
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
ตอนนี้จ่าย skill ลงคลิปก่อนนะครับ โอ้ และตาย แบบนี้ก็ได้ god ฟรีสิครับ หรือเปล่า
โจมตี Dark Slayer
เฮ้ย ของผมเต็มอ่ะ เต็มก่อนสิบห้านาทีว่ะ เป็นไปได้ยังไงเต็มก่อนสิบห้านาที โอ้ย กระตุกกระตุกกระตุก โอ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ กระตุกมาก โอเคกลับมาละ โอ้โอเคอย่างน้อยเราก็ยังได้ก๊อต เพื่อนตายหนึ่งแล้วนะ ไม่ไม่ใช่เพื่อนตายหนึ่งสิทีมมันตายหนึ่งแล้วจังหวะนี้ผมก็ขายสดไง โคตรโกงมีก๊อตเผาไปด้วยเผาแบบ true damage อะไฟช็อตตุบ แล้วผมก็ flick ไปแล้วผมก็ไม่มี mana ไง ดูดิโคตรแอก ลงไม่มี mana แล้วทุกคนดูผมไม่มี ทุกคนดูผมไม่มี mana นะดูดู นั่นไงฟอร์เรนลามไปแล้ว แล้วคือผมไม่มี mana จ่าย skill ไงแล้วฟอร์เรนก็สองซีแบบ ผมไม่มี mana เนี่ย เห็นปะผมก็ได้แต่ตีธรรมดา ช็อตนี้เนี่ยโคตรแบบ โคตร fail อะแต่อย่างนั้นผมก็ได้ อ่าฟอร์เรนมานะถือว่ายังไม่แย่ แล้วผมก็โดนต่อย อืมแรดไม่ค่อยแรง ผมมีอุปกรณ์กันเลือดด้วยแหละ ผมมี item เพิ่มเลือดเกือบทุกชิ้นเลย แล้วก็มีดูดเลือดด้วย จะเอาเหรอ จะเอาเหรอเวเลส จะเอาเหรอ ไม่สู้เวเลสไม่ไหว ทำไม อ๋อ มันมีทอยด้วย แพ้เวเลสเฉยเลยอะ เกมนี้ผมก็ลอง ถอดรองเท้านะ แล้วออกเป็นเจาะเกราะ
skill ultimate
เจาะเกราะขนนกอะ
พลังจะไม่แข็งแกร่ง หากไม่มีจิตนำพา
ก็ไล่เคลียร์ไปก่อน
เพลิงมรณะ
แต่ว่าผมรู้สึกว่าวิ่งช้ามากเลยอะ ไม่ไหว ผมรู้สึกว่าเจาะเกราะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าออกมาแล้วมันคุ้มหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆคือ cooldown เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะหนึ่ง cooldown ไม่คุ้มละ ผมก็เลย ออกมา test ก่อนแล้วกัน จ่าย skill แบบมีเจาะเกราะไม่เข้า ปุ้ม นี่คือของ full นะ มันไม่เข้าอ่ะ มันโคตรเบาเลย แล้วผมก็โดนแวนไคไม่ได้ไม่ได้ คือทำแบบนี้แล้ว เล่นยาก ผมก็เลยกลับมาเอารองเท้าเหมือนเดิมนั่นแหละ วิ่งเร็วแบบกันซีซี กันแวนนี่แหละ แล้วผมก็บึ้มไป แล้วอีกทีมก็บวกแล้ว แล้วผมก็บึ้มไป ปล่อยเขาบึ้มไปก่อน คนมานาน้อยๆก็วิ่งรอบๆก่อน ค่อยๆจ่าย skill นี่ไงไขเม็ดไขไขของจริง ไม่มีใครกล้าเข้า แล้วผมก็ไขต่อ
ศัตรูหายไปแล้ว
ดู mana ผมสิ คือทำแค่นี้ mana ก็หมดอ่ะ คิดดูเอาแล้วกัน mana มันน้อยมากเลยนะ late game แล้วนะเนี่ย ปกติเล่นเล่น mage อะ late game mana จะไม่หมดนะ คือคนนี้ mana หมดอะไม่ไหว บึ้ม อ้าว ไฟปะล่ะ ไฟปะล่ะ อ้าว อ้อยตุย สวยละ เออ อ้อยตุย คุ้มไหมเนี่ย เออ ผมไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า ไม่เป็นไร ยังไงผมค้ำไฟได้ เอาปะล่ะแบน เอาปะล่ะ ค้ำไฟ <laughs> เขาบอกให้ถอยแล้ว คุณดูผมเล่นดิ คือของมันเต็มอ่ะ แล้ว แล้วมันถึกอ่ะ มันมีดูดเลือดด้วยอ่ะ มันยืนหน้าได้นะ ยืนคนเดียวได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่มีอีกทีมที่ burst แรงๆอ่ะ ไม่มีแต่อารัมที่จับ แต่ว่ามันก็มาไม่ถึงผมอ่ะ ผมคล้ายอ่ะ ผมคล้ายได้อ่ะ คุณดูอย่างช็อตนี้ดิ ไม่ตายอ่ะ ดูดิ บึ้มสองด้วย อื้อโดนลัด หนีลัด ไม่เป็นไรหรอก damage มันก็มีแค่นี้แหละ มันนิดเดียวอะ damage อะ มันต้องแบบคล้ายไปเรื่อยๆ บึ้มบึ้มไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ย แต่ว่าก็สนุกดีนะเล่นตัวเนี้ย ตีป้อม ลงตีป้อม damage ก็ไม่มีให้ลงตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
เพื่อนจะเปิดก๊อตแล้ว แล้วผมก็วิ่งลงมา ช่วยเปิดก๊อต ค่อยๆตีไปนะ ไม่ต้องสนใจอะไร เพราะว่าอีกทีมตายสาม แล้วเราได้สามทางด้วย ถ้าอีกทีมมันจะมาก็เป็นแต่ฟอร์เรนนั่นแหละ นั่นไง ค่อยเผาฟอร์เรน ฟอร์เรนมันเล่นอ่ะ ฟอร์เรนเก็บหนึ่ง แล้วไง ฟอร์เรนตุย ฟอร์เรนมีก่อเกิด ฟอร์เรนมีก่อเกิด อ้าว ไม่มีอ่ะ เวเลสมา สวยละ สวยละโดนแย่งได้เลย โดนแย่งได้เลย เอ้ย เอาเวเลสก่อน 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 เอาเวเลสเอาเวเลสตาย เอา เอาก่อน เอาก่อน โอเค เอาก๊อตก็ตาย แล้วก็เวเลสก็ตาย โอ้ ถ้าโดนแย่งช็อตนี้นี่พลิกได้เลยนะ พลิกได้ เพราะว่าเคยโดนมาแล้ว ได้สามทางแล้วก็พลิกแพ้เลย เพราะอีกทีม fight โหดมากเลย ไม่เป็นไร ช็อตนี้แล้วก็ นั่นแหละ ได้ก๊อตมา แล้วผมก็ค้ำ fight สุดไง แล้วผมก็ค้ำ fight สุดไง ดูดิ อีกทีมเล่น ทีมเราอยู่บ้านนะ ผมอยู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าตรงเนี้ยหนึ่งสาม ค้ำไม่อยู่ เขาเรียกว่าไคระยะไกล ผมมี buff ฟ้าด้วยนะ ก็เล่นชิวๆเลย ดูดิ เพื่อไปทำ wave ยังทันอ่ะ คือมันจะมีตัวอะไรทำได้แบบเนี้ย อันนี้เกมนำด้วยนะ แล้วก็ดับมาถูกเกมด้วย ก็เลยได้แบบนี้ Fireball แล้วผมก็จ่าย skill อย่างเดียวไง เพื่อนจะเล่นก็ปล่อยไป ผมก็จ่าย skill แบบห่างๆแบบห่วงๆ แล้วผมก็ kite ไปเรื่อยๆ คุณดูดิ มาไม่ถึงผมเลยอะแต่ละตัว เดี๋ยวผม kite หมด บึ้ม แล้วผมลง skill กับคนอย่างเดียวไง รถตีป้อมไม่แรง เรียบร้อยเกมนี้ ค่อนข้างจะสนุกนะเกมเนี้ย แล้วก็อย่างคือผมชอบที่เล่น mage แล้วค้ำหน้าได้อะอันนี้คือโคตรชอบเลยเหมือนเล่นแท้งอะ เกมนี้ผม เอ็ม วี พี แน่นอน เพราะว่า ผม มั่นใจ ถ้าไม่ผมก็อ้อยอะ โอเคได้ regen
ข้าจะไขปริศนาทุกอย่าง
เรียบร้อย เอ็ม วี พี เกมนี้ค่อนข้างสนุกนะ เรามาดู damage กัน ผมก็ สิบสาม kill สิบหก assist ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เจอกันคลิปหน้านะ
When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again.